ที่โรงพยาบาลเอกชน คุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนก็เลยบอกว่า ถ้าล้างแผลก็ ให้ไปที่โรงพยาบาลนะคะ อย่าล้างเอง หรืออาจจะไปที่อนามัยนะคะรพสตเนาะแต่ถามว่า เฟื่องก็ไม่ไม่แน่ใจเพราะแผลมันไม่ได้เหมือนทั่วไปแผลแผลนี้มันจะเป็นแผลที่แบบ ต้องใช้ ต้องใช้ผ้าพันแผลแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะมันต้องยัดเข้าไปข้างในเนาะก็เลยคิดว่าเราล้างที่ ที่โรงพยาบาลดีที่สุดนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลก็มีนายแพทย์อยู่ด้วยนะคะเนาะมันมันก็ยังดีนะเนาะถ้าเราไปรพสตอ่ะ ก็คุณหมอเขาก็เก่งไหมเขาเก่งนะคะ แต่เพียงแต่ว่าหนึ่งอุปกรณ์เนาะเราต้องนึกถึงอุปกรณ์สำคัญที่สุดนะคะเนาะว่า พร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณคิดดีขอบคุณนะคะ คุณบัตเตอร์ไฟฟาดเคราะห์ค่ะต่อไป โชคโชคดีอุ้ยขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ นี่นะคะ คุณพี่ชงไปเที่ยวจันทบุรีหรือพี่เฟื่องเฟื่องไปเอาอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์อุปกรณ์รถนี่แหละ เฟื่องเรียกไม่ถูกหรอกค่ะ แบบ แต่ก่อนนะพี่ชายของเฟื่องอ่ะเขาเขารถของเขาเนี่ย ยกสูงมากนะคะ แล้วอะไหล่เนี่ยอะไหล่ที่เขาซื้อมา มันมันแพงนะคะ มันแพง แล้วไม่ไม่ทราบยังไงนะคะ พี่ชายเขาก็ เขาถอดออกนะคะ หรือยังไงนี่แหละเขาตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขาจะจะเอามาติดตั้งเรื่องอะไรมันแพงมาก นะคะ ก็หลักหลัก S นะคะ หลัก S นะอยู่ที่ประมาณ สอง S กว่านะคะ อันนี้อันนี้เฟื่องจะไม่พูดถึงตัวเงินเนาะประมาณ สอง S สอง S ห้า สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า S นะคะเนาะราคานะคะ สองจุดห้า S นี่พี่ชายเฟื่องก็เลยบอกว่าอยากอยากให้เอาไปเอามา เพราะว่า อ่า แฟนเฟื่องเขาชอบรถสูงๆนะคะ ก็เลย จะไปเอามาไว้นะคะเผื่อเราอาจจะ เผื่อเราอาจจะได้ได้ใช้นะคะเนาะขอบคุณนะคะ คุณพี่ชงนะคะ เจ๊อ้วนเขาอาจโดนกระทำมาอย่างหนัก เก็บกดนะคะ อ่าวัคซีน ยังอยู่ในตัวเราค่ะไม่หมดไปง่ายค่ะ ถ้าฉีดมาก็อยู่ได้หลายปี ประมาณสิบปีนะคะเนาะ อันนี้ถามคุณหมอแล้วนะคะ ประมาณสิบปีนะคะแต่เราก็ต้องก็ก็ฉีดไว้ละนะคะน้องเฟื่องก็ ฉีดไว้กันพลาดนะคะกันพลาดเพราะว่า คือหนึ่งที่เราต้องไปฉีดเพราะว่า เราอาจจะทำแผลไม่สะอาดนะคะเนาะไปหาหมอก็ปลอดภัยที่สุดนะคะ คุณประพันธ์สวัสดีค่ะคุณวิรุธ เดินทางปลอดภัยจ้าขอบคุณพี่ชงเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ คุณแม่แคบหมูขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ แม่อ้วนนะคะ เจ๊เคยโดนกัดบวมใหญ่มาก นึกจะจบยังรอดมาเฉยค่ะ ใช่ค่ะ แต่เราก็ เราก็ไม่ประมาทนะคะเนาะไม่ประมาท แต่อันนี้ของเฟื่องอ่ะ คือไม่บวมเลยนะคะ ไม่บวมวันที่เดินทางมาก็ ไม่บวมนะคะ ไม่บวม แต่เฟื่องก็ คือยังไงอ่ะ เฟื่องก็ต้องแบบ คือหาหมอน่ะจะสบายใจที่สุดนะคะเนาะเพราะว่าน้องหมาน้องแมวนี่น้ำลายเขานี่อันตรายมากนะพี่ทองเพียรเดินทางปลอดภัยนะเฟื่องขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ นะคะเฟื่องก็ อ่ะ ช่วงนี้นะคะก็ขอขอรักษาตัวก่อนนะ คือ ใจจริงก็อยากไปเพื่อที่หนึ่งก็ยอดผู้ติดตามเรามันก็จะได้ เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็อ่าเหรียญของเราก็จะได้เยอะนะคะ โอ้คุณพี่ราวันขอบคุณมากค่ะขอบคุณ แผลได้เย็บไหมพี่เฟื่องเพราะเห็นแผลลึก อ๋อไม่ได้เย็บค่ะเพียงแต่คุณหมอเขาจะยัดยัดอะไรนะ อ่ายัดผ้าพันแผลน่ะ ผ้าพันแผลแบบ เรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรผ้าพันแผลพิเศษอะไรอ่ะเขาจะยัดเข้าไปข้างในอ่ะ โดยโดยที่เขาจะม้วนเนี่ยขนาดนี้นะคะม้วนแล้วก็ยัดไปความยาวของผ้าพันแผลขนาดนี้นะคะ ความยาวนะคะที่ม้วนม้วนแล้วก็ยัดเข้าไปในแผล พอดูแล้วแผลลึกมากนะคะพี่อ้วนหายไปไวเด้อขอบคุณค่ะคุณจันทนาขอบคุณค่ะคุณจันทนาเดินทางปลอดภัยนะคะคุณล้อมคิดถึงนะขอบคุณมากนะคะ ถ้าไม่มีคุณล้อมก็แย่เลยนะคะ ล้อมก็ได้ตักน้ำนะคะตักน้ำแบบเป็นครุถังอะอะไรนะพ่อ อ๋อสวนกำนันเทพอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง
อืม
อ๋อภูเขาโอ้นี่ เอฟ ซี เห็นเขาไหมเขาสวยมากนี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้บันทึกไฮไลท์